ดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พ่อเอ็มจะมาลองเล่นเกมมือถือเกมนึงนะครับ ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับโรงพยาบาลASMRนะครับ แล้วพ่อเอ็มกับออมเล็ตเชอร์เบตก็กำลังนั่งดูด้วยกันครับ สวัสดีครับออมเล็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชอร์เบต
สวัสดีค่ะ
นี่โรงพยาบาลของเราใหญ่มากเลยนะครับ มีคุณหมอมีบุคลากรหลายคนมากเลยนะ แต่ตอนนี้เขามีคุณหมอให้เลือก2คน แล้วเขามีเคสขึ้นมาตรงนี้เป็นเคสเกี่ยวกับหูนะครับ เราลองกดเข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อุ้ย เขาบอกว่าเป็นมินิเกมนะครับ ถ้าคุณเป็นด่านเลเวล1เป็นเกมเกี่ยวกับหูว่ะเราลองเข้าไปดูวอวอวอมาแล้วครับผม โอ้โห ดูจากหูคนไข้คนนี้ น่าจะไม่ได้ทำความสะอาดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีขนแล้วก็มีอะไรเนี่ย มีสิวด้วย สิวดำๆเนี่ย สิวหัวดำเม็ดใหญ่มาก แล้วก็มีขี้หู แล้วตรงขอบหูเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามีสิวด้วยนะ สิวเม็ดใหญ่เหลืองเลยนะ เดี๋ยวเราลองช่วยเขาดีกว่าเนาะ เราลองจาก
ค่ะ อ
เอ้ยี นี่อันนี้เราทายาอะไรไม่รู้นะ ใครรู้บ้างนะ
ทายาตรงขน
อ๋อ ยาลอกขนหรือเปล่า เพราะว่ายาลอกขนนั่นนะอุ้ย มีขนในรูหูด้วยอ่ะแล้วเรามาดึงกันนะ ดึงออกนะ
ยาลอกขน
เฮ้ยขน
ยาลอกขนจริงๆนี่
เอาออมเล็ตลองดึงขนดิ อาเชเบตดึงบ้าง
เชเบต
เดี๋ยวตรงนี้ให้พ่อเอ็มดึงแล้วกัน เพราะตรงหูต้องดึงเบาๆนะ เอ้ย ขนเขาออกไปหมดแล้ว ต่อไปนะครับ เป็นเหมือนคราบหนองนะแล้ว
บอกคำพูดได้ไหมอ่ะ
พ่อเอ็มเช็ดคราบอ่ะ เช็ดคราบอ่ะ เช็ดคนละที เช็ดคนละที อ่ะก็เลย น้องเชเบตอ่ะพี่ออมเล็ตเช็ด ในหูเดี๋ยวพ่อเอ็มเช็ดเอง
อุ้ยในหูก็มีขี้หู
อุ้ย ขี้หูอุดมีขี้หูอุดเลย เฮ้ย จะเหยียงจังแล้ว เดี๋ยวพ่อเอ็มหนีบออกให้นะ
ต่อคำอ่ะ
เอ็มหนีบออกให้ ดึง ดึง เอ้ย เขามีขี้อยู่ในหูอ่ะ
แต่ก็ได้เงินนะแต่ก็ได้เงินนะพ่อเอ็ม
รับ เราได้เงิน เราได้เงิน เราต้องทำ เราต้องทำ แล้วนี่โรงพยาบาลนี้มันมีอะไรบ้างเนี่ยนะ เราก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ลองเพิ่งโหลดเข้ามา แต่มีคนเดินอยู่รอบๆโรงพยาบาล แล้วในโรงพยาบาลก็จะมีหมอ แล้วตามนอกโรงพยาบาลก็จะมีหมู่บ้านของคนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวเราลองกดตรงหูอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน อ๋อ นี่ผ่านแล้ว ถ้าจะเล่นด่าน2ต้องทำยังไง
เพย์
มาแล้วครับ ด่าน2
วีโววีโว
อ้าว เขาบอกว่า ด่าน2ก็คือต้องรอ ต้องเรียกคนไข้มานะ คนไข้มาแล้วนะครับ มีพยาบาล แล้วก็คนจ่ายยา เราเรียกคนไข้ไปนอนบนเตียงก่อน เอาเตียงไหนดี เตียงไหน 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 เตียงไหนดี เตียงบนแล้วกัน มีคนมาอีกคนนึง คนนี้ไปเป็นอะไรมาเนี่ย
พ่อเอ็มไปกด
กดเลย คุณหมอมาโอ้มีคุณหมอชายและคุณหมอหญิงมาดูนะครับ
พ่อเอ็มจะไป
น้องที่เป็นเอายาไปให้เร็ว เอายาไปให้คนบน น้องที่เป็นลากไป
คน
เป็นนี่ลากอย่างนี้
บ
เอา
นกดตรงนี้
เอายาไปเสิร์ฟ แล้วคนนี้มาใหม่ เดี๋ยวเขารอนาน
อ้าว
เอา
อ๋อยังพับไม่เสร็จพ่อเอ็มพับยังไม่เสร็จนี่เขายังไม่ได้พับ
อ๋อต้องจัดเตียงก่อน คุณหมอมาดูหน่อยเดี๋ยว ลูกค้าเริ่มเข้ามารัวแล้วครับ
เชเบตอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
จะเป็นจะเพิ่งกดยาลูก
น้องเชเบตมีเขากบนะ
โอเค
เสร็จแล้วกระโดดดึงเลย
เสร็จแล้ว เย้
ได้เงินด้วย
โอ้กุญแจมา2อันนะครับเราจะเอากุญแจเพื่อไปเปิดเล่นเกมอุ้ยเราได้เครื่องใหม่นะครับซึ่งนี่เป็น A New Device Color นะครับ Ultrasound เป็นเครื่องเกี่ยวกับ Ultrasound เป็นแบบสีนะครับนี่เรามีห้อง Ultrasound แล้วนะ เรารับไว้เลย เพื่อนๆที่อยากรู้เกมอะไรรอดูท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะบอกให้นะครับ
กดตรงนี้
ตอนนี้เราทำอะไรต่อได้บ้างคุณหมอมี2คนผู้ชายกับผู้หญิงคุณหมอผู้ชายบอกว่าเขาอยากได้อะไรเนี่ยเล้านะครับเล้า
ยังไม่ได้อันนี้
area คือโซนรับรองนะครับ
ยังไม่ได้ดาวเลย
ส่วนคุณหมอผู้หญิงบอกว่าโอ้คุณจะต้องเติมเงินนะซึ่งเราไม่เติมนะครับ เราไปไหนต่อดีเนาะเราไปดูเครื่องอัลตราซาวด์เราที่ทำอะไรได้บ้างไม่ได้นะตอนนี้เราได้แค่เคาน์เตอร์ที่มีพนักงานต้อนรับแล้วก็มีเครื่องอัลตราซาวด์นะ ไป เคสต่อไป อ้าวเขาบอกว่า gain 96 coin with 5 patient
พ่อเอ็ม
โอ้มีเครื่องใหม่แล้วเครื่องใหม่แล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอาให้เป็ดไปเข้าก่อนเอาแม่ขอดึงได้ไหม
หนูอ๋อละเอาลากลาก
ต่อคนต่อไปคือออมเล็ตดึงนะ
ผ่านให้คนดูคนไข้คนละคนแป๊บนึงเรียกหมอก่อน
เชเบตก็จะเอาแต่ยา
เชเบตเป็นคนจ่ายยานะ เฮ้ยคนนี้เขาบอกว่าไม่ได้แล้วคนนี้อาการไม่ปกตินะครับต้องเข้าเครื่อง CDFI นะครับนี่เพื่อตรวจอัลตราซาวด์ หมอมาดูหน่อย อ้าวเตียงไม่พอครับ คนนี้เรียบร้อยรอทำการรักษาแป๊บนึงนะครับนี่เด็กคนนี้หายแล้วทุกคนหายแล้วจ่ายตังมา
ต้องรอให้พับก่อนต้องรอพับก่อน
แม่บ้านเก็บเตียงหน่อยแม่บ้าน
พี่ขอเป็นเชเบตเป็นคนเอาให้ยา
เดี๋ยวเชเบตรอเดี๋ยวเชเบตให้เก็บเตียงหน่อยแม่บ้านเชเบตลากลูกค้าไปหน่อยให้เชเบตลากลูกค้าคนนี้ไปเชเบตลากไปข้างบนเก่งมาก อุ้ยมีเด็กคนนี้มาเด็กคนนี้เป็นอะไรมาเนี่ย เอาเรียกลืมเรียกคุณหมอโอ้โห คนไข้มารอตั้งนานลืมเรียกอุ้ยต้องการเข้าเครื่อง2คนเลยเอาไป
เฮ้ย
เอาเก็บเตียงรอเก็บเตียงรอเอาเก็บไม่ได้คุณหมออยู่เขาไม่ให้เก็บเนี่ยเขาไม่ให้เก็บเตียงเขาบอกว่าต้องให้คุณหมอไปก่อน คนนี้ก็ต้องเข้าเครื่อง เรียบร้อยเข้าเครื่องรักษาแล้วเฮ้ยคนนี้เขารอไม่ไหวแล้วเร็วเดี๋ยวคนนี้ก็หนีแล้วเหลืองแล้ว
ไม่ขอ
เร็วลากไปเร็วๆ โอเค โอ้ตามคุณหมอมาหน่อย
มียาแต่ไม่ได้
เขาไม่หิวยากันเลยน้องเชเบต ตอนนี้เรากำลังรักษานะครับ
ยามาแล้วหนูก็กดตรงยาดิ
คนนี้ไม่กินยาเด็กเขาหกล้มมานิดเดียวเย้ หายแล้ว ครับตอนนี้เราจะไปทำอะไรต่อภารกิจต่อไปโอ้เราได้โต๊ะเราแล้วนะครับเป็นโต๊ะรับรองเอาไว้รับแขกนะนี่เปลี่ยนเลยนี่เอาแบบไหนเอาแบบไหนดีเอาแบบไหนดี
อยากทำหูแล้วอะ ถ้าคนยังไม่พอเอาสีนี้เอานี้เอานี้อันนี้สวย
เอาแบบไหนดี ให้น้องเชเบตเลือกบ้างให้น้องเชเบตเลือก
อันนี้สวย
เอาสีไหนโอเคเอาเหมือนพี่ออมเล็ตนะ
อันนี้สวย
โอเคเรามีที่รับรองแล้วนะครับสามารถรองรับลูกค้าได้แล้วนะ แล้วเข้าไปดู memory เราสามารถทำอะไรได้บ้าง อันนี้เรากดอะไรเนี่ยเพิ่มก็กดมั่วๆไปนะ เราก็ข้างบนอ๋อเคลมเพชรเคลมเพชร
เย้ได้เพชรเยอะแล้วอ๋อ
เคลมเพชรออก
อุ้ยอยากคำหูแล้วอ่ะ
เขายังไม่เปิดเลยเนี่ยเขาบอกว่าเพชรเราไม่พอต้องมี300นะต้องมี300นะ
แหม แล้วก็มีเพชร5 อัน
ใช่เดี๋ยวเราย้อนกลับก่อนเอาย้อนกลับยังไงเนี่ยไม่ได้เอาไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้นะครับต้องเล่นเพื่อหาเงินต่อเพราะต้องการเงินอีกเงินยังไม่พออุ๊ยอันนี้มียามาเพิ่มอีกขวดนึงเห็นไหม
ใช่
เหมือนยาช็อกโกแลตเลย
<laughs>
มีถังขยะด้วยคราวนี้ต้องทิ้งขยะด้วยนะมันจะยากขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม เอาละครับโอเค เอายาไปทิ้งขยะทำไมนะ เอามาถึงเอายาทิ้งขยะ เรียกคุณหมอมา
ไหน
น้องเชเบตลากเด็กขึ้นไปบนเตียงหน่อย
ทำไมมีแต่คนเดิมอ่ะ
น้องเชเบตจ่ายยาด่วนจ่ายยาก่อน จ่ายยาก่อนปิดพัดลม ปิดพัดลมจ่ายยาจ่ายยาน้องเชเบตไม่จ่ายยา
เอาเนี่ยเขาเป็นลากคนนะ
เชเบตจ่ายยาหน่อย
อำเลยอยากลากคนบ้างอ่ะพ่อเอ็ม
จ่ายยา
พ่อเอ็มไม่อำเลยลากคนหน่อยอำเลยยังไม่ได้ลากเลย
เตียงมันไม่พอลูกเตียงมันไม่พอเรานะ
ลาก
จ่ายยาก่อนจ่ายยาก่อน โอเคคนนั้นได้ยาแล้วเอายาเขายาช็อกโกแลตไม่ใช่
ทุย
ยาช็อกโกแลตกดตรงนี้
ช่วย
กดตรงนี้
อย่าบังคนอื่นดิอย่าบังไม่บังเอาผม
กดเอายา
โอ้ยหนูมองไม่เห็น
อุ้ยไม่มีคนเก็บเตียงแย่แล้วแย่แล้ว เอาลากคนนี้จะหนีแล้วคนนี้จะหนีแล้ว เอายาอุ้ยลูกค้ามาเต็มเลยคนนี้จะเข้าเครื่องอีกแล้ว
ไม่ใช่เป็นของ
คนนี้ไปแล้วเก็บเตียงหน่อยเก็บเตียงหน่อยลูกค้าจะหนีแล้ว
เขาโกรธแล้วค่ะ
ลูกค้าโกรธแล้วรอนานแล้ว
คนนี้เขาก็หน้าบึ้งแล้ว
เรียกหมอให้เขาหน่อยเรียกหมอให้เขาหน่อยเอาไปเก็บเตียงก่อนเก็บเตียงก่อนผู้ชายคนนี้งงนี่เฮ้ยเก็บกินยา
หน้าบึ้งแล้วหน้าบึ้งแล้ว
จะเป็นเอายาไปป้อนเขาเร็ว เอานี่
เอาไป
อ้าวมัวแล้วเอาคนไข้บอล
ลาก
โอ้ยเขาโกรธเลยโอ้โหได้เงินน้อยเลย เขาโกรธมากแล้วโอ้ได้อยากกินยาช็อกโกแลตทั้งคู่เลยอ่ะ โอ้เสิร์ฟได้ทีละคนนะครับ ไอคนนึงน้องเชเบตกดรัวเลยพอแล้วน้องเชเบตมีแค่2คนเอง ต้องรอเขาปรุงยาก่อน โอ้ คนนี้รอนานเขาหงุดหงิดเลย เก็บเตียงเก็บเตียง ครับเตียงให้เขาหน่อย
เขากระโดดดึงดึง
เรียบร้อย โอ้เมื่อไหร่ตังค์เราจะพอเนี่ย โอ้ได้อะไรมาเนี่ย อุปกรณ์ใหม่
เอาแค่แบบขอเป็นคนหา เขาพี่ขอเลือก
เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวกดให้หยุดหยุดหยุดทุกคนหยุดค่ะอย่าแย่งกันให้ดูกดเองแล้วให้เลือกเอาไหน
อันนี้ไหม อ๋อ
แต่เขาเรียกว่าซุ้มกาแฟเบเกอรี่เอาไว้รับรองลูกค้าที่มาโรงพยาบาล
ออมเล็ตว่าเอาอันสุดท้ายอันสุดท้ายทำได้เอาสี่สองดีกว่าสอง
อายุชาย
อันสุดท้ายเข้าดีนะ
เอาสองเอาสุดท้ายก็ได้
เนี่ยตู้ใสๆดี ลูกค้าพอใจนะครับมีเบเกอรี่ในการเสิร์ฟให้ลูกค้านะ ได้รับความพอใจมาก ตอนนี้โรงพยาบาลเราก็ขยายขึ้นมาอีกแล้วนะครับ คุณหมอบอกว่าอยากได้อะไรแล้วเนี่ยอยากได้ corridor seat นะเป็นเก้าอี้รับรองเป็นโซนสวนนะครับ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไปลุยต่อ อุ้ยมีตรงนี้มีพยาบาลให้เพิ่มด้วยเมื่อกี้บุคลากรเราไม่พอนะครับเราต้องกดเพิ่มเราจะเอาเงินไปซื้อได้นะเนี่ย300แต่เราไม่ซื้อหรอกเราเก็บของมีหุ่นยนต์ด้วย
ฟรี
โหมีเตียงเพิ่มเอาเตียงเพิ่มไหมเมื่อกี้เตียงไม่พอเอาเตียงเพิ่มไหม
โอเค
เดี๋ยวพักกดเองเพิ่มกดเองโอเคได้เตียงเพิ่มละ
อุ้ย 1,000เลย
แพงมากเลย ตังค์จะหมดอีกแล้ว ตอนนี้เราซื้อเตียงเพิ่มแล้วนะครับผม เราจะไปทำการรักษาต่อแล้วนะไปต่อเลยไหม
โอเค
ไปต่อเราอยากรักษาหูเราอยากให้ช่องนี้เปิดอ่ะไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่นะเนี่ยต้อง
ไปต่อ
unlock แล้วเราอยากดูว่าทำอะไรได้อีก ไปเราไปต่อ โรงพยาบาลเปิดแล้วอุ้ยเขาบอกว่ามีอะไรให้เราเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาให้เพิ่ม
เอาดีไหมเนี่ยที่ตรวจเนี่ย
อะไร เขาให้เพิ่มมันเนี่ยเพิ่มไปก็ตังค์หมดเลยเนี่ยอ่ะเพิ่มไปละ
ทั้งหมดเยี่ยง
ไป ลุยเราได้เตียงเพิ่มยังเฮ้ยเนี่ยเรามีที่วางยาใหม่ด้วย เอา มีเวลานาทีครึ่งนะได้เตียงเพิ่มได้ยาเพิ่มแล้ว สวัสดีครับลูกค้าคนแรกมาแล้วครับ
เอาไปเขาลากเอาไปเขาลาก
อย่าแย่งกันแย่งกันแย่งกันละช้าหยุดทุกคนหยุดนะเพราะเอ็มจะเล่นคนเดียวแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเด็กๆจะทำให้ช้านะ
โอเคก็ได้
ช้าไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเพิ่มเล่นคนเดียวค่ะ อย่าทะเลาะกันค่ะ โหเขาเอายาที่สองยาเลย
เขากดหน่อยเขากดพยาบาล
ขอด้วยป้าป๋า
ไม่ให้กดค่ะทุกคนทุกคนแย่งกันแล้วมันช้ากว่าเดิมค่ะ แย่งกันกดไม่มีวินัยค่ะ
โอเคออมเล็ตไม่แย่งแล้วออมเล็ตไม่แย่งแล้ว
ป้าป๋านี่เนาะ
มันก็ให้คนละตาอันนี้ให้น้องเชเบตก่อนนะ เข้าเครื่อง น้องเชเบตช่วยพ่อเอ็มเร็วเอาคนไปนอนเร็วเอาคนไปนอนเร็ว เอาคนไปนอน
นี่คน
เอาคนไปนอนเอาคนไปนอนเร็วนอนนี่โอเคน้องเชเบตเรียกหมอเรียกหมอ เรียกหมอเรียกหมอเฮ้ยหมอเราบุคลากรเราไม่ค่อยพอ เอายาเอายา
ไม่ได้
ยังไม่ได้เก็บเตียงเลยน้องเชเบตต้องเก็บเตียงก่อน เอาลากเข้ามา โอเค จ่ายยาก่อนจ่ายยาก่อน โอ้เอายาก่อน
เอายาให้เขา
ลืมเอายาโอเค โอ้ยเตียงไม่พอเอารีบไปสิเจ๊เจ๊รีบไปเร็ว โอ้เตียงก็ต้องเก็บ เอาจ่ายยา เอาขึ้นไปโหลูกค้าแน่นแล้วคนนี้รอนานหมอไม่เข้าสักที คนนี้เข้าเครื่องอีก โอ้คนนี้เอายาสองอย่างเลยโอเคเพิ่มทำให้ละน้องเชเบตเตียงไม่พอแล้วทำไงดี
หิวค่ะ
ลุงคนนี้โมโหแน่นอน โอ้ลุงคนนี้โมโหแล้ว
เร็วเร็วเร็วเก็บเตียงเก็บเตียง
โหลูกค้าเต็มร้านแล้วเร็วเร็ว
เขายิ้มให้สองอัน
โอ้หมอก็น้อยจังเลยโอ้ เกือบไม่ผ่านอ่ะน้องเชเบตผ่านอยู่ โอเค ต่อไป
ต่อไปตาพี่ออมเล็ตนะ
เราพี่ออมเล็ตเราได้อะไรใหม่ครับโอ้ได้ที่นั่งใหม่
อย่ากดนะอย่ากดของพี่นะ
โอเค
เพิ่มจะเลือกเองอันนี้
ออมเล็ต
อุ้ยอันที่สามอีกแล้วอันที่สามสวยสุดแล้วไปต่อไปตาพี่ออมเล็ตกับพ่อเอ็มช่วยกันครับอุ้ยตรงนี้เขาบอกว่า สวยมากอันนี้แหละ บาย เราต้องหาลูกค้าก่อนโอ้เขาบอกว่า ต้องเพิ่มหมอแล้วนี่เห็นไหม แต่ว่าตังค์เราไม่พออ่ะ
300ก็เหลือ69 บาท 66 บาท
โอ้ตังค์ไม่พอต้องเอาหมอเนี่ยโอเคไปอันนี้มีของฟรีบ้างไหม โอ้เตียงก็ไม่พออะไรก็ไม่พอหมดเลยเอาไป
ทำไมพวกเราไม่ค่อยซื้อหุ่นยนต์เลยอะ
มา
ตาพี่ออมเล็ต
ได้หมอเพิ่มมาคนหนึ่งละ จริงๆเราอยากได้พยาบาลเพิ่มนะ
รีบ นี่
เรียกหมอเรียกหมอด้วย
หมอ ลาก
เสิร์ฟยาเสิร์ฟยาจ่ายยาแล้วกลับบ้านได้ เอาเก็บเตียงเก็บเตียง กลับบ้านได้เรียกหมอ
เก็บเตียง
เอาเก็บเตียง
ทำไมไม่กด
แล้วลูกค้าเข้าไม่ลูกค้าไม่เข้าเลย ลูกค้าเข้าแล้ว เร็วเร็วพี่ออมเล็ต เรียกหมอเรียกหมอ เก็บเตียงหน่อยเก็บเตียงหน่อยเข้าเครื่องโคดิไฟ น้องน้องเอาน้องไปนอนเตียง โอเค อุ้ยจ่ายยาสองอัน มาเรียกหมอเรียกหมอ เอาเก็บเตียงก่อนเหรอทำไมไม่จ่ายยาก่อนเรา มาอันนี้ถือว่าไหลลื่น
คนมาเยอะมากมีแต่คนเดิมอ่ะ
คนนี้กินยาเยอะมากเลยคนนี้เขาไม่สบายเหรอเขากินยาเยอะมากเลยเนี่ย ไปได้แล้ว
อ้าวไม่ได้
ยังไม่ได้เก็บเตียงเลย เดี๋ยวคุณลุงหงุดหงิด
พี่หมอ
โอ้เรามีหมอเยอะเราเพิ่มหมอมาคนหนึ่งด้วย เข้าเครื่อง CDFI
คนนี้เข้าเครื่องตลอดเลยนะพ่อเอม
เออคนป้าอ้วนเนี่ย <laughs> จ่ายยาจ่ายยาโอเคถือว่าไหลลื่น ไปกลับบ้านได้
ทำ
ทุกคนโอเคทุกคน happy มาก โอ้ได้ของรางวัลแล้วตาน้องเชเบตแล้วโอ้ได้ตังค์1,500น้องเชเบตมาซื้อของดีกว่า
ว้า
โอ้ยเขาเรียกว่า a new device syringe machine เป็นเครื่องแบบว่าเกี่ยวกับฉีดอะไรสักอย่างอะเครื่องแบบเกี่ยวกับการฉีดยาเนี่ย syringe แปลว่าเข็มฉีดยานะ
พ่อเอ็มอู้นะคะ
โอ ทำไมอูโทรเข้ามาพอดีเลยนะครับเอา
ออมเลยอยากเปลี่ยนต้นไม้อ่ะพ่อเอ็ม
โอ้
อยากเปลี่ยนต้นไม้ได้เพราะว่ามัน
เปลี่ยนไม่ได้ โอ้เมื่อไหร่เราจะได้ไปเลเวล2เนี่ย
ใช่ ต้องรอให้เพชรมี5ก่อนเหรอพ่อเอ็ม
ไม่รู้เหมือนกันนะไป
เนี่ยเพชร5
ต่อเชเบตมา เชเบตมาช่วยพ่อเอ็มหน่อยเร็ว
เอา Roblox บ้างเอา Roblox
เขาบอกให้เอาเครื่องนี้เขาบอกให้ซื้อเครื่องนี้
เอา Roblox โอเคได้
อยากได้หุ่นยนต์เหมือนกันนะหุ่นยนต์เนี่ยลองไหม
เอ้ย
เอาไหม
เอา
ช่วยงานหน่อยนะเจ้าหุ่นยนต์หุ่นยนต์ใจงา
เอา
เนี่ยเราซื้อหุ่นยนต์มาแล้วนะครับกับเครื่องใหม่ไม่รู้เครื่องอะไรเหมือนกันนะมาน้องเชเบตช่วยพ่อเอ็ม โอ้โรงพยาบาลเราใหญ่ขึ้นอุ้ยมีเครื่องใหม่แล้วเครื่องฉีดยาที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ลูกค้าคนแรกมา
ฉีดยาจะ คนอ้า
ไปนอนไปนอนไปนอนเอาน้องเชเบตลากเร็วๆสิโอ้ดูน้องเชเบตลากอืดมากเลยนะครับ
หรือเปล่า ต้องรอให้เขา
เรียกหมอเรียกหมออุ้ยเขาบอกว่าต้องการเข้าเครื่องฉีดยาโอเคต้องไปเอาอ๋อต้องไปเข็มฉีดยาตรงนู้นมาฉีด
ใช่
น้องเชเบตเอาน้องเชเบตเอาเขาไปนอน โอ้เขาฉีดยาแล้ว โอ้เอาไม่พอเขาฉีด2เข็ม โอ้คนนี้น้องคนนี้เป็นอะไรอะฉีดยาตั้งสองเชเบตอย่ากดหลายทีลูกกดทีเดียว
มีแต่เด็กๆต้องฉีดเยอะนะพ่อเอ็ม
ไม่น้องคนนี้ฉีด2เข็มเลยสงสัยน้องเขาฉีดวัคซีนแน่เลย เอาเก็บเตียงก่อนลูกเอาไปนอนเอาไปนอนบนนี้เตียงนู้น แต่ลุงคนนี้นอนนานละบอกหมอไม่มาสักที บุ้ยใจยาเพิ่มกดให้
ยังลากไม่ได้ค่ะ คนนี้ยังไม่ได้เรียกหมอเลย แล้วไม่เห็น
เตียงยังไม่ว่างเอา
Roblox เลยอ่ะพ่อเอ็ม
มั่วไปหมดแล้วอ่ะคนนี้ยังไม่ได้ยาช็อกโกแลตเลย
ยังพ่อเอ็มยังไม่ได้ Roblox เลยอ่ะพ่อเอ็ม Roblox อ่ะ
อุ้ยหงุดหงิดแล้วอ่ะ ทำไมจะกดรัวสิมันจะมั่วลูก
เนี่ยมาสองคนอย่างเนี้ยมาสามคนมาเนี่ย
หุ่นยนต์ไม่เห็นมาช่วยเลย
หุ่นยนต์ไม่ช่วยสักที
มาช่วย
เธอเป็นจะอ้อมเลยจะยุ่งสิตาน้องแพ้ก็ไม่เป็นไร
โอเค
เอายาก่อนลูก
คนมาสามคนดิ
น้ำหมุดแล้วน้องผู้ชายอ่ะ ป้าคนนี้อีกแล้ว ป้าคนนี้กระดูกหักพ่อเอ็มเห็นไหม
เอาไม่เอาน้องคนนั้นนะแซงคิวป้าแซงคิวป้าแซงคิวน้องน้องน้องหงุดหงิดแล้ว <laughs> คนนี้ก็นอนรอหมอนานมากโอ้ยกว่าจะผ่าน เกือบไม่รอดนะครับ โอเค
ตาออมเล็ตตาออมเล็ต
หยุดกดค่า
ตาออมเล็ต
ได้อะไรใหม่ได้อะไรใหม่เขาเรียกว่า
อุ้ยปอดหัวใจเจอหลบ
เป็น cardiology room นะครับผมเป็นเครื่องแบบเกี่ยวกับหัวใจนะ
หลบหน่อย
นี่เรามีห้องใหม่แล้ว
โอ้
ว้าวอุ้ยเขาบอกว่าคุณจะได้หมอคนใหม่นะครับเอาคนไหนดี
ออมเล็ตว่าเอาคนนี้
นี่คนผิวสีนี่แหละเก่ง
<laughs>
เขาบอกว่า คุณนะคะ ได้ของรางวัลใหม่ค่ะ คือโอ้
อ้าว
ได้ของมาเพียบเลย
เมื่อไหร่จะได้ทำหูสักทีเนี่ย
เคลมรางวัลได้เพชรอีกด้วย เคลมให้หมดเลย30 หัวใจ
เอา Roblox ต้อง7 day เลยเหรอพ่อเอ็ม
แล้วก็นี่ครับ อุ้ยลองแล้ว เอา อ่ะพี่ออมเล็ตรีบทำเร็ว
ชอบเป็นของ
เดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำเดี๋ยวให้ทำทุกคนเลย เอารีบทำทีละคนทีละคนออมเล็ตทำให้เสร็จเลยออมเล็ตทำให้เสร็จเลยเร็วๆแข่งกับเวลา
ทำไมเชเบต
เอ้ยหูเน่า เดี๋ยวน้องเชเบตตาต่อไป
ตาเชอ
ตาเชอตาเชอดึงขี้หูเชอคนละคนละคนละ เช็ดไง เช็ดเข้าไป เช็ดเข้าไป อุ้ยดึงขี้ดึงขี้เชอดึงขี้เชอเชอดึงขี้เชอดึงอีกดึงอีกดึงอีก
ออมเล็ ตต้องดึงขี้ ดึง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 แอะ ตา อ้าวโอแค่นี้เหรอ
ใช่เขาให้ทำแค่นี้ก่อนเพราะว่าเรายังไม่ถึงเลเวล
ต่อไปออมเล็ต
เดี๋ยวพ่อเอ็มตัดคลิปนี้ไปนี่ก่อนนะใครที่อยากติดตามดูโรงพยาบาลเราก็ติดตามได้ทาง EP 2 นะครับแต่คลิปนี้พ่อเอ็มและออมเล็ตแล้วก็เชเบตขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้ยโรงพยาบาลของเรากำลังจะเจริญแล้ว
บ๊ายบา ย